ความเป็นเองหากท่านได้ดำเนินไปตามมรรคมีองค์แปดด้วยความปรารถนาจึงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด อริยสัจแปลว่าความจริงอันทำให้ผู้ตรัสรู้เป็นผู้ประเสริฐผู้ใดตรัสรู้อริยสัจย่อมทำให้ผู้นั้นหลุดพ้นจากความเป็น หลุดพ้นจากความเป็นปุถุชนกลายเป็นอริยสงฆ์คนประเสริฐเพราะมีความสิ้นไปแห่งกิเลสทั้งหลาย อริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธความดับทุกข์มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกข์มนุษย์เราถ้ามองกันอย่างผิวเผินเป็นก็เห็นว่าคนนั้นมีสุขคนนี้มีทุกข์แต่ว่าจะตรองกันให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วมนุษย์เราหาความสุขไม่ได้ตลอดชีวิตผู้ที่กล่าวว่าตนมีความสุขนั้นแท้จริงเป็นแต่เพียงผู้มีความทุกข์เบาบางลงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะมนุษย์มีความโลภไม่มีที่สิ้นสุดได้อย่างหนึ่งสมใจแล้วก็อยากได้อย่างอื่นต่อไปการอยากได้อย่างอื่นต่อไปการอยากได้แต่ละสิ่งละสิ่งก็ของผู้หามาด้วยความยากลำบากทั้งทางกายและใจจึงจะได้มาสมหวัง เมื่อได้สมปรารถนาแล้ว ก็พอใจอยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็อยากได้ต่อไปอีกขวนขวายไปอีกลาภยศสรรเสริญสุขลักษณะไม่เที่ยงแปรปรวนเกิดเสื่อมแล้วดับไปทำไมมนุษย์ก็กับความไม่สมหวังเรื่อยๆไปจึงเป็นเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจตลอดชีพ ทุกข์คืออะไรสิ่งใดที่กายก็ดีใจก็ดีทนได้ยากเรียกว่าทุกข์ชาติคือความเกิดก็เป็นทุกข์ชราคือความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะคือความตายก็เป็นทุกข์โสกาความโศกก็เป็นทุกข์ปริเทวะความละไม่ลำพันก็เป็นทุกข์ทุกขความไม่ยากร่างกายความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์โทมนัสความทุกข์ใจก็เป็นทุกข์ปายาสะความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัมปโยคความเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่รักไม่ชอบก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยคความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นสมประสงค์ก็เป็นทุกข์อุปาทานขันธ์ห้าการถือมั่นในขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นของตนเที่ยงแท้ก็เป็นทุกข์นี้เป็นความจริงข้อแรกที่สมควรมนุษย์มีทุกข์ประจำอยู่เป็นนิจไม่ทุกข์อย่างใดก็อย่างหนึ่งความทุกข์เหล่านี้ผู้มีปัญญาควรรู้เห็นและรอบคอบว่าเป็นทุกข์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งแต่ไม่มีใครทนทุกข์ได้ สมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อพบว่ามนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์แล้วต้องคิดต่อไปว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงข้อที่สองก็ปรากฏขึ้นว่าเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์หรือสมุทัยนั้นได้แก่ตัณหาคือความทะยานอยากเมื่อเกิดตัณหาขึ้นคราวใด ก็เกิดทุกข์เมื่อนั้นจึงเรียกตัณหาว่าทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์อันเป็นความจริงข้อที่สอง ตัณหานี้ยังมีอยู่เพียงใดทุกข์ที่เป็นผลก็ยังมีอยู่เพียงนั้นตัณหานี้เราจึงควรรู้เห็นแล้วละเว้นเสีย ตัณหามีอยู่สามประการคือกามตัณหาความทะยานอยากในสิ่งที่พอใจรักใคร่สองภวตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่สามวิภวตัณหาความไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ตัณหาเกิดที่ไหนตัณหาตั้งอยู่ที่ไหนที่ใดที่ร้อนชอบกับมนุษย์ตัณหาเกิดขึ้นที่นั่นและตั้งอยู่ที่นั่นคือที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นที่รักที่ชอบกับมนุษย์ตัณหาจึงเกิดขึ้นตรงนี้ตั้งอยู่ตรงนี้เกิดที่ปิยรูปสาตรูป นิโรธคือความตัณหาได้สิ้นเชิงจนทุกข์ดับเป็นหมดท่านชื่อว่านิโรธ เป็นความจริงข้อที่สามคือตรงที่ได้กล่าวไปว่าถ้าดับตัณหาได้การมีตัณหาเกิดขึ้นความทุกข์จะดับไปเปรียบเหมือนเราดับไฟจนสิ้นแล้วความร้อนก็จะไม่มีเมื่อตัณหาดับสิ้นทุกข์ดับจึงความทุกข์จะไม่มีได้เพราะความดับตัณหานี้เราจึงควรรู้เห็นและทำให้แจ้ง ตัณหานี้เมื่อจะละเสียหรือจะดับเสียจะละที่ไหนจะดับที่ไหนที่ใดที่ร้อนชอบกับมนุษย์เมื่อจะละตัณหาดับตัณหาต้องละได้ดับได้หน้าที่ตรงนั้นคือที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นที่รักที่ชอบกับมนุษย์ ดับที่ปิยรูปสัตว์โลก มรรคทำไมจึงจะดับตัณหาได้สิ้นเชิงจนทุกข์ดับเป็นนิโรธได้ บางทีข้อที่สี่ก็ปรากฏขึ้นแก่ท่านว่าปัญญาที่เห็นชอบว่าสิ่งนี้ทุกข์สิ่งนี้เหตุให้เกิดทุกข์สิ่งนี้ความดับทุกข์หรือที่เรียกว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาคือมรรคนั่นเองจะเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้ มรรคนั้นมีองค์แปดได้แก่สมาธิคือความเห็นชอบ